สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เด็กๆหลายคนชอบดูการ์ตูน แล้วจินตนาการว่าตัวเองเหมือนกับตัวการ์ตูนที่ชื่นชอบอยู่บ่อยๆ แต่จะมีสักกี่คนกันที่โชคดีเกิดมาหน้าตาคล้ายกับตัวการ์ตูนที่ตนชื่นชอบ วันนี้เราจะพาคุณไปชมเด็กที่มีหน้าตาคล้ายตัวการ์ตูนกันค่ะ อันดับ สิบห้า ฮีโร่จากเรื่อง Big Hero หก ไหนมีใครชอบเรื่อง Big Hero กันบ้างคะ Big Hero หก เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเด็กชายอัจฉริยะและหุ่นยนต์ช่วยดูแล หลังจากที่เขาสูญเสียพี่ชายของเขาไป ทุกคนต่างตกหลุมรักตัวประกอบในภาพยนตร์เรื่องนี้ รวมถึงเจ้าเบแม็กด้วย ทำให้แฟนๆตัวน้อยรู้สึกว่าอยากเป็นฮีโร่บ้าง และอยากคิดค้นสิ่งประดิษฐ์เหมือนกับเด็กชายคนนี้ได้ แน่นอนว่าผมของเด็กคนนี้ในรูปอาจจะเป็นเพียงแค่วิก แต่ใบหน้าของเขาดูเหมือนว่าถูกดึงออกมาจากภาพยนตร์ออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงเลย ว่าแต่เด็กคนนี้สามารถคิดค้นหุ่นยนต์จุลินทรีย์ได้หรือเปล่านะ อันดับ สิบสี่ เมริดา จากเรื่องนักรบสาวหัวใจมหากาฬ สาวน้อยผู้มีผมสีแดงหยักศกเต็มไปด้วยพละกำลังและความท้าทาย ทำให้เธอครองหัวใจเด็กผู้หญิงทั่วโลก ด้วยเอกลักษณ์และวิธีการที่ล้ำยุคเหนือกาลเวลาของเธอ รวมถึงความสามารถในการยิงธนู และรักการผจญภัยอีกด้วย เราพบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความคล้ายกับเจ้าหญิงคนนี้ แม่ของเด็กสาวผู้นี้จึงอดไม่ได้ที่จะถ่ายรูปและแชร์รูปลูกสาวของเธอในสื่อออนไลน์ โดยเปรียบเทียบภาพพร้อมกับบรรยายว่าเธอคิดว่าลูกสาวของเธอดูเหมือนเจ้าหญิงเมริดา นั่นจึงทำให้เราอยากรู้ว่าเธอมีความสามารถในการยิงธนูเหมือนกับเจ้าหญิงเมริดามากน้อยแค่ไหนกัน อันดับ สิบสาม ลิงกินีจากราตาตุย เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักล่าฝันที่ต้องการจะเป็นเชฟทำอาหาร แต่เขาเป็นเพียงหนูตัวจ้อย ซึ่งไม่เป็นที่ต้อนรับของร้านอาหาร ซึ่งเรมีได้ช่วยเขาทำอาหาร และให้ชื่อว่าลิงกินี พวกเขาได้สร้างสรรค์อาหารที่ทำให้ปารีส นักวิจารณ์อาหารที่เอาชนะใจยาก ตกหลุมรักเขาเข้าอย่างจัง อย่างไรก็ตาม พวกเราอาจจะไม่เชื่อสายตาเลยว่า เด็กคนนี้ดูคล้ายกับลิงกินีมากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นผม จมูก และรอยยิ้มของเขา ซึ่งถ้าหากพวกเขาเคยทำภาพยนตร์ โดยใช้นักแสดงเป็นคนจริงๆแล้วแล้วก็ พวกเขาน่าจะเรียกเด็กคนนี้ไปออดิชั่นดูสักหน่อยนะ เพราะมันเหมือนจริงๆเลย อันดับ สิบสอง เจ้าหญิงเอลซ่า จากเรื่องผจญภัยแดนคำสาป ราชินีหิมะ เด็กผู้หญิงตัวน้อยคนนี้ได้ขโมยซีนในการแสดงไปเต็มๆ เมื่อมองไปที่ผมสีบลอนด์อันอ่อนนุ่ม และดวงตาสีฟ้าอันกลมโต ที่ทำให้เธอดูราวกับฝาแฝดของเจ้าหญิงเอลซ่าเลยทีเดียว นอกจากนี้เธอยังมีรอยยิ้มอันแสนซนที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญของเจ้าหญิงเอลซ่าอีกด้วย อีกทั้งขนตาที่ยาวและคิ้วที่ยกสูงขึ้นไป ยิ่งทำให้เธอดูเหมือนกับเจ้าหญิงดิสนีย์อย่างไม่ต้องสงสัยเลย คุณว่าไหมคะ อันดับ สิบเอ็ด รัสเซล จากเรื่องปู่ซ่าบ้าพลัง ไม่มีคู่ไหนที่จะเหมือนกับคู่ของรัสเซลและคุณปู่เฟเดริกเซนจากเรื่องปู่ซ่าบ้าพลังอีกแล้ว ในเรื่องคุณปู่ไม่ชอบและพยายามอยู่ห่างจากลูกเสือตัวน้อย แต่เด็กน้อยก็ไม่เข้าไปด้านในบ้าน จากนั้นเขาก็ต้องติดอยู่ที่ระเบียงบ้านของคุณปู่คนนี้ เมื่อบ้านของคุณปู่ได้ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า พร้อมกับลูกโป่งจำนวนมาก ทั้งสองจึงได้ตกลงช่วยเหลือกัน และได้ช่วยนกประหลาดที่ชื่อว่าเควิน ที่เป็นนกตัวเมียและมีลูกน้อยเต็มไปหมด อย่างไรก็ตาม ถ้ามีการประกวดความเหมือนแล้วแล้วก็ เด็กคนนี้ก็น่าจะได้รับรางวัลอย่างแน่นอน อันดับ สิบ แฟช จากเรื่องนครสัตว์มหาสนุก ใครจะลืมเจ้าตัวสล็อตที่ชื่อว่าแฟชซึ่งจูดี้ฮอฟและนิกไว้ต้องการบันทึกข้อมูลจากสำนักงานขนส่ง โดยอีกด้านหนึ่งมีความคิดเห็นที่ตลกขบขันในการเข้าไปเยี่ยมชมที่สำนักงานขนส่งของสหรัฐอเมริกา หรือ ดี เอ็ม วี อีกด้วย เจ้าตัวสล็อตนี้เป็นตัวสร้างความตลกขบขัน ซึ่งตรงกันข้ามกับจูดี้ฟาสฮอว์กิง เราคิดว่าเธอคงโกรธควันออกหูแน่ หากได้ยินว่านิกบอกกับแฟชเกี่ยวกับเรื่องตลกนั้น สาวน้อยคนนี้ดูคล้ายกับแฟชแห่งนครสัตว์มหาสนุกเสียจริงๆ โดยเธอมีการแสดงออกทางใบหน้าเหมือนกันทุกอย่าง แต่ทุกคนก็บอกเธอว่าแค่ล้อเล่นขำๆก็เท่านั้นเอง อันดับ เก้า แจ็คแจ็ค จากเรื่อง The Incredible แจ็คแจ็คเป็นเด็กทารกตัวน้อยผู้สร้างสีสันในเรื่อง The Incredible แน่นอนว่าเขามีพลังวิเศษในการยิงแสงเลเซอร์ออกจากดวงตาได้ แปลงร่างเป็นลูกบอล หรืออาจจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดตัวสีม่วงก็ได้ แต่ในพลังอันร้ายกาจของเขาก็มีความน่ารักซ่อนเอาไว้ด้วยนะ บล็อกเกอร์คนหนึ่งจากยูทาห์มีลูกที่ยังเป็นทารกอยู่ ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับแจ็คแจ็ค โดยมีผมตั้งขึ้นไปด้านบน เดนี่คริสเทนเซนกล่าวไว้ว่าเพื่อนร่วมงานของเขาเป็นคนทำมันขึ้นมาเอง ดังนั้นเขาจึงไม่เห็นด้วยว่าเด็กชายคนนี้เหมือนกับตัวการ์ตูนนี้เลย คุณคิดว่าเหมือนหรือไม่เหมือน ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ อันดับ แปด พินอคคิโอ แน่นอนว่าเรารู้ว่านี่เป็นเพียงชุดที่ใช้ในงานฮาโลวีน ซึ่งเด็กๆสามารถแต่งตัวเลียนแบบตัวละครดิสนีย์ที่พวกเธอชื่นชอบได้ และคงจะรู้สึกขาดอะไรไปแน่ๆ หากไม่พูดถึงพินอคคิโอตัวจริงในรายการนี้ สาวน้อยคนนี้สวมหมวกสีเหลือง มีวงกลมสีแดงบนแก้มของเธอ สวมถุงมือสีขาวขนาดใหญ่ พร้อมกับผูกโบสีขาว และมีสายเชือกหุ่นบนมือของเธอ โดยทุกคนสามารถหาซื้ออุปกรณ์แต่งกายเหล่านี้ได้ที่ร้านเสื้อผ้า แต่สิ่งที่คุณไม่สามารถหาซื้อได้ก็คือ เส้นผม ดวงตาสีฟ้า และดวงตากลมโตที่แสดงออกถึงความสงสัยบนใบหน้าอันแสนน่ารักของเธอนั่นเอง อันดับ เจ็ด จิมินี่ คริกเก็ต ต้องบอกว่ามีเด็กทารกจำนวนมากที่ดูราวกับคนอายุ เก้าสิบ ปี แต่ที่เราเจอนั้นเขาเป็นตัวละครดิสนีย์ที่แต่งตัวดูดีที่ทุกคนชื่นชอบเลย คุณคิดว่าเด็กชายตัวน้อยคนนี้ดูเหมือนใครกัน แต่เราคิดว่าเขาดูเหมือนกับจิมินี่คิกเกตมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้เขายังมีแสดงออกทางสีหน้าได้คล้ายกับตัวการ์ตูนตัวนี้เลย คุณคิดว่าจะสามารถลองเชิดหุ่นเด็กน้อยคนนี้ และคิดว่าเขาเป็นหุ่นเชิดได้หรือไม่ หรืออาจจะเป็นเพียงทารกผู้แสนน่ารักที่ผูกหูกระต่ายบนอินเทอร์เน็ตกันแน่นะ อันดับหก เจ้าหญิงเทียน่าจากเรื่องเจ้าชายกบ เจ้าหญิงเทียน่ามีอุปนิสัยร่าเริงและมองโลกในแง่ดี เหมือนกับเด็กสาวคู่แฝดอายุ สี่ ปี เช่นเมแกนและมอร์แกน แห่งอินสตาแกรมสองคนนี้ ฝาแฝดทั้งสองนี้ได้นำเอาลักษณะเฉพาะของเจ้าหญิงเทียน่ามาผสมกับความอ่อนโยนของพวกเธอทั้งสอง โดยมีผมและริมฝีปากที่ยื่นออกมาเล็กน้อย เหมือนกับเจ้าหญิงเทียน่าซึ่งทำให้เรานึกถึงฉากที่เธออุ้มตัวเจ้าชายกบขึ้นมาจูบเลย นอกจากนี้ยังมีลักยิ้มที่แก้มและดวงตาสีฟ้าแทนที่จะเป็นสีเหลืองเช่นเดียวกับเจ้าหญิงองค์นี้ แต่ดวงตาของสาวน้อยมอร์แกนแปลกกว่านั้นนั่นก็คือ โดยมีสภาพที่เรียกว่าในตาสองสี หรือเฮเทโรโครเมเนียนั่นเอง อันดับห้า แอนดี้จากเรื่อง Toy Story แอนดี้เป็นเด็กชายจากเรื่อง Toy Story ซึ่งมีบรรดาตัวละครที่เป็นของเล่น ปรารถนาที่จะอยู่กับเขาตลอดไป โดยชื่อของเขาถูกเขียนไว้ที่รองเท้าของของเล่นแต่ละชิ้น แอนดี้รักและชอบเล่นของเล่นของเขาเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งเข้าเรียนระดับวิทยาลัย จากนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับของเล่นของเขา รูปภาพของแคนดิสจะต้องถูกขายหลายครั้งแน่ เนื่องจากเขาดูคล้ายกับแอนดี้จาก Toy Story สาม ซะจริงๆ ดังนั้นเขาจึงไม่โพสต์รูปที่ทำท่าเดียวกับตัวละครในภาพยนตร์เลย แม้ว่าเด็กๆอาจจะรู้สึกเศร้าเกินไปที่จะเป็นแอนดี้ แต่ยิ้มไว้เถอะเด็กๆ อย่างน้อยก็มีวูดดี้และบัชไว้เป็นเพื่อนแล้วนะ อันดับสี่ ตัววอลต์ดิสนีย์เอง นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราได้ค้นหาและพบบนอินเทอร์เน็ตเลยทีเดียว แม่ของเด็กชายตัวน้อยคนนี้ได้โพสต์รูปของเขาและบอกว่าเขาสามารถเป็นตัวละครในตัวการ์ตูนดิสนีย์ที่เขาต้องการได้ในระหว่างการท่องเที่ยวกับครอบครัว เด็กชายตัวน้อยคนนี้ได้เลือกเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดด้วยความจริงจัง จนน่าจะมอบเหรียญรางวัลให้เลยทีเดียว ดูใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวังของเขานั่นสิ คาดว่าในอนาคตอันใกล้ พวกเราอาจจะฝากความหวังในการสร้างสวนสนุกและภาพยนตร์ไว้กับเขาก็ได้นะ อันดับสาม เจ้าหญิงเบลจากโฉมงามกับเจ้าชายอสูร เบลจากเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูรเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์องค์แรกที่มีดวงตาสีน้ำตาลแดง ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเธออยู่ที่ไหน และสิ่งที่เธอกำลังสวมใส่ด้วย เนื่องจากดวงตาของเธอจะส่องประกายเป็นสีเดียวกับไฟ เช่นสีเขียวหรือสีน้ำตาลอ่อน เด็กสาวหน้าตาสวยคนนี้มีดวงตาสีเขียวประกายเทาราวกับดวงตาของเจ้าหญิงเบล นอกจากนี้ยังมีริมฝีปากและดวงตาเป็นประกาย ล้อมรอบไปด้วยขนตาดกหนา ทำให้เธอดูไร้เดียงสาและฉลาดเฉลียวไปในตัว แม้ว่าผมสีน้ำตาลทองของเธอจะเหมือนกับเด็กคนอื่นๆก็ตามที อันดับสอง เจ้าหญิงราพันเซล จากเรื่องเจ้าหญิงผมยาวกับโจรซ่าจอมแสบ เรื่องราพันเซลถูกกล่าวว่าเป็นการนำภาพยนตร์แอนิเมชันของ Disney ขึ้นมาฉายอีกครั้งในปีที่ ห้าสิบ ในภาพยนตร์เธอเป็นเจ้าหญิงที่กล้าหาญโดยหลบหนีออกมาจากหอคอย ซึ่งเธอถูกแม่มดชื่อโกเทล อ้างว่าเป็นแม่แล้วได้กักขังเธอเอาไว้ และทำการล้างสมองเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง สาวน้อยผมสีบลอนด์คนนี้ แม้ว่าผมของเธอจะสั้นกว่าเจ้าหญิงราพันเซลไปสักหน่อย แต่เธอมีผมสีบลอนด์ที่สวยเป็นเงางาม และมีรอยยิ้มดูราวกับท้าทาย เหมือนกับต้นแบบ มีดวงตาสีเขียวเปล่งประกาย เหมือนกับดวงตาของเจ้าหญิงราพันเซล ภายใต้คิ้วที่โก่งงอ ซึ่งบอกให้รู้ว่าเธอไม่ใช่เจ้าหญิงจอมยุ่งอย่างแน่นอน อันดับหนึ่ง เจ้าหญิงเอสเมเรลดา จากคนค่อมแห่งนอสดัม เอสเมเรลดา เป็นเจ้าหญิง Disney ที่เป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนแห่งกรุงโรมที่ถูกปราบปราม ในอดีตในเรื่องคนค่อมแห่งนอตดัม เธอเป็นตัวละครที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆมากมาย โดยยืนหยัดต่อความถูกต้องและปกป้องผู้คนในชุมชนของเธอ นอกจากนี้ เอสเมเรลดา ยังเป็นหญิงสาวทรงเสน่ห์ที่ทำหน้าท้าทายและสร้างความสับสนให้กับผู้พิพากษาโฟโลที่แสนชั่วร้ายอีกด้วย เอสเมเรลดา มีดวงตาสีเขียวอันโดดเด่นตัดกับผมสีน้ำตาลเข้มดกหนาของเธอ เด็กผู้หญิงที่ดูคล้ายกับเธอเองก็มีดวงตาสีเขียวและผมหยิกสีน้ำตาลเข้ม สาวน้อยคนนี้สวมสร้อยคอสีสันสดใสที่ทำให้เรานึกถึงสีสันของเสื้อผ้าของเจ้าหญิงองค์นี้ รวมถึงที่คาดผมดอกไม้สีขาวของเธอ ก็ทำให้เรานึกถึงผ้าพันคอดอกไม้สีขาวของเอสเมเรลดาได้เช่นกัน ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ